ของกลุ่มที่5นะคะกำลังเข้าสู่บริเวณบ้านเจ้าสาวค่ะ ขอต้อนรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่สวยและหล่อที่สุดด้วยเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
วันนี้คนสวยแต่งชุดอะไร
และนี่ก็คือคู่บ่าวสาวของเรานะคะ
ที่แรกที่คิดจะพาน้องนี้แต่พอคิด ก็กลัวน้อง
และนี่ก็คือขบวนที่เป็นมงคลแล้วก็ให้เกียรติกับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวทั้งสองครอบครัวมากๆเลยนะคะครอบครัวของฝ่ายเจ้าสาวนะคะครอบครัวมีผิวค่ะ แล้วก็ครอบครัวของฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะครอบครัวยิ่งยั่งยืนค่ะ และในโอกาสนี้นะคะเพื่อเป็นสิริมงคลของคู่บ่าวสาวในค่ำคืนนี้ขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวนะคะเป็นผู้สวมมงคลสายมงคลก่อนค่ะ ขออภัยค่ะสวมพวงมาลัยมงคลก่อนนะคะ ขอเสียงปรบมือเป็นมงคลด้วยนะคะ และลำดับต่อไปเพื่อเป็นมงคลว่านี่คือคู่สมรสขอสายมงคลนะคะสายมงคลให้กับคู่บ่าวสาวเรียนเชิญเลยค่ะ ท่านนายอำเภอหญิงของเรานะคะให้เกียรติค่ะ นายอำเภอของเรานะคะสวยและรวยมากค่ะแต่ว่าหันบั้นท้ายให้แขกผู้มีเกียรติเยอะไปนะคะ ขอขอบพระคุณท่านนายอำเภอหญิงของเรานะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และ ในช่วงนี้นะคะเราจะมาโชว์สินสอดทองมั่นอันมหาศาลค่ะขอเรียนเชิญค่ะ แหวนนี้ท่านได้แต่ใดมาเจ้าบ่าวบอกว่าขุดมาจากเหมืองเพชรเลยนะคะ แล้วก็ ผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะ ให้กับเจ้าสาวแหวนนี้นะคะใส่แล้วจะสวยขึ้นทันทีเลยค่ะ และนี่นะคะเงิน52ล้านบาทจ้า ขอขอบคุณนะคะ ฝ่ายคุณแม่เจ้าบ่าวนะคะ และก็ ในโอกาสนี้นะคะเราจะต้องมีการกล่าวอวยพรค่ะผู้มีเกียรติที่ให้เกียรติกับการแต่งงานในคืนนี้ของคู่บ่าวสาวขอเรียนเชิญนะคะที่จะขึ้นมากล่าวคำอวยพรท่านอาจารย์ธีรโชติมีผิวขอกราบเรียนเชิญค่ะ ขอบคุณจริงเลยนะคะ
เพิ่งรู้ข่าว มึงจะให้เขาพูดไหม
โอเคฮะ
เพิ่งรู้ข่าวว่ายายเรามาแต่งงาน บอกตระกูลมีผิวไหม ตระกูลมีผิวเรามันหมดยุคไปแล้วหน่อย รุ่นเราคนสุดท้ายแล้ว น้ำยายังไงมีอีกเหรอ หายาย ไม่น่าเชื่อว่ายังเอาได้ ก็ ในฐานะ เป็นประธานใช่ไหม
ใช่ฮะ
เป็นประธาน ก็ ขออวยพรในคู่บ่าวสาว อันนี้เจ้าบ่าวใช่ไหม เฮ้ยเจ้าบ่าวสวยดีว่ะ เจ้าสาวใช่ไหม เหมือนลูกกับแม่นั่งคู่กัน ก็ขอให้มีความสุข มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง แหวนโอ้โห แหวนนี่ขุดมาจาก ป่าช้าไหน มีความเจริญแล้วก็ อายุมั่นขวัญยืน ขอให้มีอายุถึง200 ปีได้ อย่าเพิ่งตายแล้วกัน อะไรก็ไม่เท่ากับ มีแรงทำหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็พยายามกินนมเยอะๆ เขาบอกเดี๋ยวนี้รู้ข่าวไหม ไอ้ตั๊กแตนอะไรพันอะไรอ่ะ
อะไรจ๊ะ
หามากินจ้ะ ถึงขมหน่อยก็ไม่เป็นไร ตัวนึงโอ้โห ได้หลายอึดเดียว ก็ขอให้มีความสุขความเจริญแล้วก็ ขอให้ ครองรักกันจนแก่เฒ่าถือไม้เท้ายอด ไม่ถึงยอดทองอะ ถือไม้เท้ายอดหน้า ตะบองยอด ทับทิม โอเค และขอให้ท่านผู้มีเกียรติที่มาในวันนี้มีความเจริญรุ่งเรือง สวัสดีครับ
ค่ะและในโอกาสนี้นะคะท่านประธาน
เอาแก้วมาหน่อยแก้วมาหน่อย
ของเรา ก็จะดื่มอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวด้วยนะคะ
เอาแก้วมาหน่อย
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านลุกขึ้นยืนพร้อมแก้วของท่านได้เลยค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ตอนแรกว่าจะเชิญมาผูกอะไร
ทุกท่านมีแก้วในมือนะคะ ถือด้วยมือขวานะคะถือด้วยมือขวาค่ะ
สายอะไรเขาเรียก สายข้อมือ แต่กลัวเขาจะพูดผิดเป็นสายสะดือ ถือนะ ใช้ได้วะ เสียงหักเห อ้าวขอให้ยกแก้วขึ้นดื่มนะครับ เพื่อความ เดี๋ยว เมื่อเวลาจะดื่มเราคิดถึงการกรวดน้ำ ให้กับเจ้าสาวก็แล้วกัน เอาดื่มพร้อมกัน ใช่ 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 เอาแค่นี้ อันนี้เป็น
และก็เพื่อเป็นขวัญ
เงินเป็นขวัญถุง
ค่ะ ค่ะท่านประธานนะคะก็จะ
เอาแบงค์20ไป
แล้วก็ ต้องชั้นสองค่ะ
อ๋อ นั่นไงสองใบ
ค่ะก็จะเป็นการผูกข้อมือเพื่อเป็นขวัญถุงให้กับคู่บ่าวสาวนะคะเงินจำนวนนี้ก็จะพอกพูนทวีขึ้น
สองใบ ให้ผูกสายสะดือด้วย
และก็ขอเชิญท่านผู้มีเกียรตินะคะที่ได้รับการเชิญของเราค่ะขึ้นมาผูกข้อมือนะคะ ในการผูกก็จะมีขวัญถุงอีกเช่นกันขอบคุณนะคะท่าน คุณนายในอำเภอนะคะท่านแรกค่ะ แล้วก็ ภริยาท่านสสนะคะกำลังผูกข้อไม้ข้อมืออยู่ในขณะนี้นะคะขอบพระคุณท่านประธานค่ะท่านอาจารย์ธีรโชติมิผิวค่ะ ขอบคุณท่านคุณนาย ในอำเภอด้วยนะคะแล้วก็ลำดับต่อไปนะคะ
ไอ้ ค่าตัวยังไม่ได้เลยเนี่ย
เป็นท่านกำนันนะคะท่านกำนันนกเขาค่ะขอบพระคุณค่ะ แล้วก็ท่านพัฒนาการจังหวัดจันทบุรีนะคะขอบพระคุณค่ะ ได้เป็นขวัญกำลังใจ
หมดเวลา หมดเวลาแล้วฮะ
ทุกคนเดินมาข้างหน้าค่ะทุกคนเดินมาข้างหน้ากลุ่ม5 เดิน
โอเคหมดเวลา